กินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทัง ตุรัตนังธรรมสมัง นาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทัง ตุรัตนัง สังฆสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเต โสอัตตลาโภสุกิโตวิรุณโหพุทธสา เนอโรโคสุกิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิสาอันตลาตาสุกิตา อาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตา สหสาเพหิยาติปิเต
นี่ไงด้านหน้าตรงนี้ ตรงนี้ด้านหน้า
อัตตลาตาสุกิตาวิรุณหาพุทธเนอโรคาสุกิตาโหทัสสะสะ
เดี๋ยวพ่อพานั่งรถ
หิยาติปิทุกขปัตตาจนิตุขาพยาปัตตาจนิพ
นั่งรถตุ๊กตุ๊กนะ โอเคไปเร็วเร็วเร็ว let's go จับพ่อ
ยา
อ่า
โหตุสัพเพ
น้องน้องนุ่นยกมือไหว้ก่อน
ปิปานิโนเอตา
จ้าจ้าเนี่ยมาละเนี่ยไหว้ไหว้ก่อนนะ
ปุญญสัมปทา เทวานุโมทา
เดินเดิน
ปุญญาพลังสาธุข้าพเจ้าขอสักการะบูชาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เดินเดินน้องนุ่นเดินเดิน ถึง
ภาวนาภิรตาโหตุกัจจันตุเทวตาคตา
บูชาในพระอรหันตสาวก
สัพเพพุทธา
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
น้องเดิน
ข้าพเจ้าได้ถ่ายคลิปนี้เอาไปพบคลิปคลิปนี้ สาธุอนุโมทนาบุญกุศลและ
เราเดินให้ถึง
บารมีสาธุสาธุ
ด้านเอียงเพราะว่าเราเรามาจากด้านด้านเฉียง แล้วเดี๋ยวยกมือไหว้นะ เรา อะไรนะลูก อะ
โอ้
ดอกไม้เดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อนพ่อยังไม่รู้เลย จ้ะนี่อันนี้อ่ะไป น้องไปที่หน้าหน้าโปรเจคเตอร์ก็ได้นะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุ นายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ บาหุงสหัสสมปิเนมิตาสาวุธันตังติเม พุทธิตาโกราชเตนะมาลังอานาธิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต คลานิมาราติเรกมวิโยนิตัสสะปราติโกลัง นา รวะ อา นยาขังขันติสุตันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิลิงกัจวรังอติมาภูตังอาวะ
ยังไม่ถือ